พี่มันขับรถอยู่เนี่ย
อีกแล้วมันมาอีกแล้วพี่หลอดเออคือไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยที่ขับรถ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลฟัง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  ซีรินถามว่าซีรินถามว่าจะให้อุ้ม
ที่พาวมาดิสองตัวสองตัวที่พาวพาทะเลทรายรอด
ไหม
ทำไมเขาไม่ไม่เอาแล้ว
เขาบอกว่าเขาไม่อยากเล่นแล้วเฮ้ยฟังก่อนดิ
เล่นก็ไปขอจบไม่อยากไม่อยากเล่นก็ไปขอจบมึงให้เขาไปขอจบดิ
ไม่คือมันไม่อยากขอจบมันจะให้รีเมคหนึ่งนาทีถามว่ามึงจะเอาไหมถ้าไม่เอาจะได้เป็นเสร็จไป
ของมันไม่เอา
ก็คือจะเล่นใช่ไหม
เล่นไปอ่ะ
ไม่ก็ไปขอจบเนี่ย
จะเอา
ก็เหมือนที่มันก็เหมือนที่มันพูดกับเราไงพี่
จะมาหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
มันพูดกับพี่นะ
อะไรล่ะ
มันพูดกับเราว่าไม่พร้อม
มันพูด
กับพี่อะไรล่ะควาย
ตรงหน้าไอ้เซฟเซฟไอ้ขอขอคนนึงขอคนนึงขอคนนึง
งั้นงั้นไม่เล่นนะ
ไม่มันพูดหรอว่าไม่พร้อมก็ไปขอจบอ่ะ
พี่บาสสองรอบเลย
ตรงเนี้ย
สองรอบเลย
โอเค
วันแรกๆอ่ะสองวันแรก
โอเคกูจัดให้
พี่บอสตรงสารแล้วให้พี่บูไปพูดอ่ะ
สรุปเล่นเล่นใช่ไหมเล่นต่อนะ
ตายตาย
ใครโดนอ่ะหลังคุกอ่ะใครโดนอ่ะใครโดนอ่ะ
ไอ้น้องได้รถยัง
ไม่เลยเคสที่ชื่อด็อก
มันมันมีเฟอร์ดำ
เพื่อนหลังคุกเพื่อนเราโดนกระทืบ
ไป
งั้นเล่นต่อนะกูโดนเล่นต่อ
ไปลงไปดู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นสิบเลย
ไหวอยู่ยื้อได้อยู่พี่ยื้อได้อยู่
ไอ้เหี้ยนายตายหาไปแล้ว
เฮ้ย
พังวัวก่อนนะ
เฮ้ยตามดิแบ็คแบ็คยิงดิแบ็ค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 เฮ้ยใครวะ
เดี๋ยวนึงพักวัวก่อนจะตาย
มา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  นี่ไง
มานะมันคุกใหญ่นะไฟใหญ่เพื่อนไฟใหญ่หลังคุก
เหี้ยเยอะชิบหาย
ไฟใหญ่หลังคุกลงไปเล่นเลยดิ
มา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 
ลงไปเล่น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  ไอ้เลอไอ้เลอลงไปเล่นไอ้เลอ
ดิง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 
ตายเยอะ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 
สว่างเลยดิ
สับนะ
สวยสวยปืนมันยิงกูฟรีปืนมันยิงกูฟรีปืนมันยิงกูฟรี
กูพี่บูผมส่งโปเกบอลไปให้
อยู่นี่นะ
เขาตายเยอะสว่างด้วย
รถรถเป็นข่าวเป็น
เอาสบักเลย
เป็นข่าว
ลงไปกูลงไปกู
เยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
ไม่ได้มันไกล
รถรถรถ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
รถจากฟรีสี
มึงก็ยิงดิมึงก็ยิงให้กูได้อะเพื่อนแบ็ค
ฮัลโหลไฟตรงไหนวะ
ไปนะร้านเสื้อผ้าเลยนะร้านเสื้อผ้าเลยเยอะมาก กูจับปืนมาให้
ไม่แปดดำเนี่ยนะ
ไป
อีก
โอ้ยเฮียตบนาโนแตกเลย เกินไปเปล่าเฮีย
ผมโดนซ้ำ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  พี่เบคพี่เบคพี่เบคพี่แบ็ค
แบ็คแบ็คกูจับเองแบ็คกูจับ
จะพังแล้ว
เฮ้ยน้อง
แล้วแบ็ค
อุ้ยเชี่ย
ไปก่อน
อุ้ย
ยิงไปยิงไปเพื่อนแป๊บ
โดนซ้ำเฮียโดนซ้
เฮียขัดให้
ขอปืนยิงหน่อยดิ
ำฉวยฉวย
แบ็คจิ๊บดำแบ็คจิ๊บด
สวยสวยมีนาโนตัวนึงนะโอ้โหหัวแตกหัวแตกบนหลังคาถือว่าไม่ฉลาด
เว้ยอะไรอีกากอีสัตว์
ไอ้ขัดเดี๋ยวเออ
จุ่มได้ปะเดี๋ยวยิงให้
ไฟไหนไฟไหนกำลังไป
อุ้ยหัวสองเมตร
เปลี่ยนเสื้อผ้า
คุกร้านเป็นเสื้อผ้าร้านคุก
ตรงตรงโรงพยาบาลหลังไอ้เหี้ยเออนั่นแหละพูดดิกูพูดไม่เป็น
กลับมารีไอตีตีกลับมารีตีตีตีกลับมา
จุ่มมาจุ่มมาเดี๋ยวยิงให้
ยิงข้างซ้ายหน่อยพี่หน้าร้านเสื้อผ้ายิงให้หมดเลย
เราขึ้นบนหลังคาได้เหรอวะ
โทษเนาะ
หลังคา
โทษโทษโทษเด็กอะ
ไอ้กูขึ้นนะ
อุ้ยนิดเดียว
ออกหน่อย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 
ตรงกลางแบ็คตรงกลางโดนปั๊มฟรีแบ็ค
เออ
โอ้ตาย
ยิงบนหลังคาหน่อยยิงบนหลังคาหน่อยยิงบนหลังคา
เฮ้ยใครยิงกู
ไอ้ตีตาย
ยิงบนรถหน่อยปืนบนรถยังไม่หล่นสักทีเลยจักเร็ว
ถอยถอยถอยแป๊บนึงกระสุนหมด
จักเลี้ยว
เบคยังเพิ่งเล่น
ยิงบนหลังคาให้กูหน่อยไอ้สัตว์
ไอ้
ไม่มีใครยิงให้เลยไอ้เหี้ย
จักเลี้ยวเพื่อนกู
สามคนพวกมึงรีได้นะเว้ยหลังมึงนะไอ้เหี้ยใครถือไม้กันไปอ่ะไม่ปืนไกลพวกมึงไปยิงกันสูงๆเลยดิเรื่องกูด่าไหนสัตว์
ไอ้นี่ตัวนั้นไปไอ้
ครับผมรัก
ดึงศพไปดึงศพไป
ยิงอยู่
โดนซ้ำหน้าร้าน
อุ้ยอุ้ยที่ชุบหมดเฮ้ยที่ชุบหมดเอาหลอดหน่อยเอาหลอดหน่อย
ถือศพอ่ะลงไม่เอาเพื่อน
จักเลี้ยวที่ชุบบ่มีจักเลี้ยว
กดกูอยู่หลังร้าน
ไอ้มึงเล่นดีๆมันติดคุกเยอะมึงก็ตีมันกลับคุกไปดิ
เอ้าตายแล้วพี่ตายแล้วไม่ต้องซ้
ตายแล้วไม่ต้องต่ำนั่งพูดอยู่
แบ็คเอาปืนบน
ตายแล้วเหรอ
ปืนบนหลังคาซ้ายมือเห็นป่ะตรงปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวไปวัดหนึ่งหนึ่งทำไม
ปืนบนหลังคานะ
เฮ้ยจักเลี้ยว
สวยข้ามนี่ปืนข้างบนอ่ะ
ล้มล้มเพื่อน
ำซ้
เพื่อนโดนซ้ำอยู่
มาเติมได้มาเติมเลย
โดนซ้ำฟรีงานฟรีโดนซ้ำงานฟรี
เอาเพื่อนหน่อยตรงกลางไอ้ไอ้กะไอ้ไอ้ตีมตาม
สิบสี่คนไม่พูดกันเลยเหรอ
ยิงปืนบนหลังคาคนนึงดิ
ยังไงวะตรงเนี้ย
โดนซ้ำงานฟรีกลางไฟวงนัว
เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ไกลไกล
เฮ้ยมึงตีมันกลับคุกไปดิ
เฮ้ยไปหนึ่งนะ
ชนะ
เห็นตรงข้างปั๊มปั๊มมันมันเอาเพื่อนไปกักข้างในที่มันเข้าข้างในได้อะ
อุ้ยโอ้ยตัววะเว้ยโป
ที่ตายตรงนี้คือตายหรือว่าล้มล้ม
แม่งโดนโปโดนเกียนเนี่ย
วิเพื่อนเพื่อนเราโดนเอาเอาไปเห็นไหม
เห็นไหม
เอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยทำไมรถกูขยับอ่ะ มางมหน่อยขึ้นมางมดิขึ้นมางมดิขึ้นมางมดิขึ้นมางมหน่อย น้องน้องพี่อยู่นี่โอ้โหจักแล้วจักแล้วแก๊งกูต้องเห็นจักแล้ว โหลขอที่ชุบหน่อยดิ สองแปดสองแปดแปดสองแปดขอที่ชุบหน่อย
ชุบหมดเลยเหรอเพื่อน
รออะไรสิบห้ากูชุบหมดเลย
พี่บ้าพี่บ้า
ตานใครเอากูไปแอบวะคุย
มาปืนมือปืนกลางไฟให้ โอ้ยเหี้ยขอโทษครับ
อย่าไปกลับบนหลังคาสิคะพี่บอกให้
เอา ศพมาตรงปั๊มได้นะเว้ย
แล้วกลับออกมา
เฮ้ยเทล่าดำเทล่าดำนะ
ผมดึงศพมาตรงปั๊มได้ปะ
จับให้เทล่าดำ
ไม่โดน
หลังคายังมีนะมันขึ้นไปไงวะน่ะ
ไม่โดนเลย
ได้มึงก็ดูหน่อย
หลังคาจะช่วยยิงหน่อยหลังคา
ฟังไปก่อนนะแต่
อย่าเพิ่ง เฮ้ยไม่เมาช้าเมาช้าเว้ย
ดึงศพมาตรงปั๊มได้ป่ะเพื่อนปืนมันยิงไม่ถึงกับบนหลังคาดึงศพมาตรงปั๊มได้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ตรงไหนวะเพิ่งรอด
เล่นว่ามึงกลับมาแล้วเนี่ย
ปัง เอากูโดนยิงอีกแล้วเว้ย
ลาลาลามายิงมายิงมายิงขวาดิ
ขวาไหนวะ
ขวาเล่นขวาเล่นนี้เล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเนี่ยโซนนี้
พี่แบ๊กยิงหน่อยพี่แบ๊ก
หลอดเนี่ยโซนในหลอดเนี่ยมึงเห็นโซนในหลอดปะ
จักแล้ว
ไออยู่ที่ไหนวะโจ
นี่อยู่เยอะมาก
เบรกเบรกเบรกมึงระวัง
มาหน่อยมาหน่อยเล่นโซนนี้เล่นโซนนี้
มากเพื่อน
เล่น
ประชาชนแม่งมาชนเฉยเลย
หน่อย
ไปเดี๋ยวพี่นี่ให้
ตายเอ้ย
เยอะมาก
เอาตัวให้ตายนะ
ยิงเลี้ยงเลยโซนเนี้ยยิงเลี้ยงเลย
เสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ย
อุ้ยจักแล้วจักแล้ว เฮ้ยนั่นขำกู น้องมันขำกู มันขำกู
อุ้ย พี่เพื่อนไปห่างแล้วนะ มาช่วยหน่อยได้ไหมเติมหน่อยได้ไหม
อ้าสวยเฮีย หูเฮียหนวด งมเฮียหน่อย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 งมเฮียด่วนเลย
เอ้ยเทสลาดำยังอยู่นะ เออ
ให้ขอคนตีบ้าบ้า ตามไฟเพื่อนเอาหน่อย
มึงดึงมึงดึงมึงดึงศพมาฝั่งนี้นะเว้ย
ยิงเลี้ยงจนกระสุนกูหมดไปสอง
ฝั่งไอ้หลอดเนี่ยฝั่งไอ้หลอดเนี่ยเห็นป่ะ
ไปฝั่ง เลี้ยงเลี้ยงหมูอ่ะขายหมู ร้านสัตว์
เอ้ย ไทยไทยคานขาวตรงปั๊มมันไทยคานขาวตรงปั๊มอ่ะ
ดึงศพไปสี่แยกขาทัดนะดึงศพไปสี่แยกขาทัด
กูยิงเยอะมากเพื่อน ตีอีกตีอีกแล้วมึงดึงดึงมาดิดึงมาดิดึงมาดิ
ดึงมาเอาศพมาเอาศพมา
ฝั่งขายฝั่งขาย
เอาศพมา ฝั่งขายหมูเนี่ย
เพื่อน
เออ
ไอโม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 
เดี๋ยวนี้เราเราหมูสองตัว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 
ไอเซฟ
โอ้จักแล้วจักแล้วโดนหลังอีกแล้วเฮียเฮียงมเฮียหน่อยงมเฮียหน่อย งมเฮียหน่อย งมเฮียหน่อยเฮียโดน งมเฮียหน่อยแบ็คลูกพ่อ แบ็คแบ็คเดี๋ยวเฮียได้ไปหลังร้านงมเฮียหน่อย งมเฮียหน่อย โหลโหลนายนายนายแบ็คนายแบ็คนายแบ็คโหลโหลโหล
เอาโซวิ่งเอาโซวิ่งฝั่งขวาไม่ไหวแล้วเอาโซวิ่งเอาโซวิ่งเอาโซวิ่ง อันนั้นหัวเราะ
เดี๋ยวเขากลับให้เขากลับให้
งมเฮียหน่อยงมเฮียหน่อย เฮ้ยเฮียอยู่บนหลังคา งมเฮียด่วน
ว่าไง
สวยมากรักสุด
ๆอ่าจุ๊บพี่หนึ่งทีนะน้อง วันนี้คราลมดี
งมเฮียหน่อยเฮียโดนวิ่งมาแล้ว
หูยเฮียใครทำน้องกูวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเฮียแม่งรีได้หมดเลย เฮ้ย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 ไอ้อ้าไอ้เฮ้ย เฮียโดนหนองฟาน ฮัลโหลเฮียโดนหนองฟานมาหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลักกี้ เฮียโดนหนองฟ้าแล้วงมเฮียหน่อย เอ้ย เฮียโดนหนองฟานเฮีย เฮ้ยงมหาเฮียหน่อยดิ เฮียนอนเฮียตาย ฮัลโหล งมเฮียหน่อย ลักกี้ขับรถวนหน่อยวนตบหน่อยที่เคยตอนไว้อะ จะโดนหนองฟานจะโดนจะโดนในพุ่มเนี่ย เฮ้ยฮัลโหลหาเฮียหน่อยดิ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กายกายกายซ้ายซ้ายซ้ายกายกาย เฮ้ยงมเฮียหน่อยเฮียเด้งอยู่เอาเฮ้ย กูกวักมือทำไมไอ้เฮีย อินแล้วน่ะเข้าเส้นจัดเลยว่ะช่วงเนี้ย มางมเฮียหน่อยดิเฮ้ยมีคนขับรถมีคนขับโอ้ยรถประชาชนไอ้ควาย เฮ้ยงมงมหน่อยงมหน่อย เฮ้ยใครเพิ่งตีข้างบนเฮ้ยไอ้นกไอ้นกนก นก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  หนองฟาน นกหนองฟานหน่อย อย่าโดนยาวเลยว่ะ หลงงมเฮียคนนึง งมหาเฮียหน่อย
อินเข้าเส้นเล่นเข้าเนื้อ
เอ้ยเดี๋ยวซ้ายดิเดี๋ยวซ้ายดิเฮ้ยไอ้เก้าเก้าเก้า เก้างมหน่อยเก้างมงมซ้ายงมซ้ายหน่อยงมซ้ายงมซ้ายหน่อยเอ้ยไปไหนอ่ะเอ้ย เอา เอา เฮ้ย โอ้โหแม่งวิ่งไปซ้ำอีกควาย เฮ้ยงมวิ่ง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  เอ้ามันชูเขามันชูเขาทำเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยงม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 หน่อยงมหน่อยงมหน่อยได้เฮียได้อยู่ได้ซ้ายซ้ายซ้ายตรงมาตรงมาสวยเฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่สวยไอ้เฮีย
เจอพี่ละ
สวยเฮียงมเฮียหน่อย งมเฮียนี่งมเฮียเร็ว กลับมาแล้วกลับมาแล้วโอ้กระตุนหมดแล้วว่า
ไม่มีเพื่อนไม่มีใครสั่งแผนนี่คือโง่อยู่เป็นเอ๋อไอ้สัตว์พวกมึงอะ
สาบแรง
ฟูโหลดเอาไปสองแม็ก
นี่เล่นกับแก๊งหญิงอะเนี่ยไอ้เหี้ย เล่ที่หายไอ้สัตว์ เล่นมากี่ลี่แล้วไอ้เหี้ยไม่มีความคิดเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกว่าจะตื่นจากหนองฟาน
นึกว่าจะฉลาดไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย
มึงอุ้มไปเขาดิอุ้มได้ดิ
โดนอะไรครับ
คนไหวปะวะเขามีคน
นี่นะเนี่ยหน้าปั๊มอ่ะหน้าปั๊มอ่ะมาเอาดิ
ไฟเลข
คนเราทุเรศเหรอวะ
ไฟเลขมีไม่ถึงสิบห้าเพื่อนคนทุเรศไหมล่ะ
มีเล่นมีเล่นมีมีรถกันไหมกูจะแบบเอาพาก่อนนะ
ต้องโพสทวิตไหม
เอาไปพาดิเพื่อนพาอยู่ใกล้เองใครมีรถอ่ะ
กิ๊บไอ้เหี้ยไฟทีเงียบกิ๊บไม่รู้เม้มเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ใครมีรถบ้า
ควายเลยไอ้เหี้ย
มึง เฮ้ยนายมากูดิ
ไอ้แบ็คแบ็คพากูไปพาเลยดิ ไอ้เพื่อนกูอยู่นี่
พอด้านบนบอกว่าจบหมดแล้วนะครับแถวนี้
หมดแล้วนะเดี๋ยวกูมา
เรียกนะขออนุญาตเรียกนะครับ
บอกเขาศพได้ไหม
นี่มีสองสองตัว
ไอ้เหี้ยศพแบ็คเพื่อนมาศพเลยดิ
อะไร
ไปพาแล้ววะ
น้องนี่ขับ
ไม่มีรถเหรอ
พี่วาพี่วาพี่วาไปด้วยดิ
ขออนุญาตเลือกศพนะ
กำลังไป
ไปไงเซฟเอาให้เคียเซฟไปพาว
สี่ตัวนะ
เซฟรถสี่กูมาไก่นายดิเราไม่มีรถไป ไม่มีห่อไหมกูมีสองอัน
มาเดี๋ยวพี่ตลาดได้ไหมพี่
เพื่อนมันไปแล้ว
เอ้ยหมอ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 มาแล้วนะไอ้นายมึงมาเอาศพสิ
มีห่อปะ
ถืออยู่ด้วยอ่ะมีห่อเดียว
มีห่อเดียวพี่
มีใครมีสองห่อปะมีใครมีสองห่อปะใช้ไม่ได้ดีอ่ะ
คีราเลขอะไร
แปดสองแปดแปดสองแปด
ขอดูหอหน่อยพี่
เลขเลข
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ไอ้ลากกูไปด้วยนะ
ไปกูเหรอ
ไปแบ่ง
มีของซ่อม
เลขอะไรนะ
มีมี
โลเลยเพื่อน
กูมีห่อนะไม่ต้องมาแบ่งก็ได้กูมีห่อ
ตำรวจมา
เชื่อตำรวจมาแล้ว
หนึ่งสามเลยนะ
หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งศูนย์
ฮาคีมีปะ
จะกลางไหมฮาเคียเดี๋ยวจะรอโรงพยาบาล
ยังไง
ว่าถ้าถ้าอย่างนี้
เดี๋ยวกูไป
เอาไง
อันนี้ศพเหลือหนึ่งสามสี่
เอาไงโรงพยาบาลไหมเฮียตำรวจจ่อวงแล้วเพื่อน
ศพเหลือสิบสาม
ช้าไปเนี่ย
ไม่ไม่ให้หมอถือศพเลยให้หมอถือศพเลย
ปล่อยเลยนะ
เอาศพไปรวมเลยศพไปรวม
โรงพยาบาลหรือห่อ
โรงพยาบาลโรงพยาบาลเพื่อนโรงพยาบาลโรงพยาบาลใครไม่มี
โรงพยาบาลดีกว่าโรงพยาบาลดีกว่าไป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 
ห่อ ไปห่อ
มันจ่อเยอะเกินนะสัตว์เล่นยาก มันมียี่สิบคนนึง
เออเฮียทางเพื่อนดิบางคนมันหายเนี่ยสัตว์
กูนอนอยู่
พี่ก่อนมาแล้ว
เอ็นสองเอ็มกูสะดุ้งเลย
รถไฟลุก เฮีย
อุ้ย
ออกแล้วนะจอกแล้วนะ
จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วจะออก
ออกแล้วออกแล้ว
เอาศพมาปั๊มเลยเอาศพมาปั๊มเลยศพมาปั๊มดิศพที่ตีตายเมื่อกี้
มันออกแล้วนะ
วิ่งวิ่งไปปั๊ม
กลับมาแล้วผมกลับมาแล้วผมโดนหมก
มาแล้ว
เราโดนคูณห้านะโรงพยาบาลอ่ะ
มาช่วยกัน
โอ้คูณห้าเหี้ย
ศพหน้าปั๊มนะกับศพ
กูวาอย่างเยอะเลย
นะวาง อี พี นะ
เชี่ย
มันวางไฟ
พี่เดียวสามไป
พี่
หัวดิมึง
ไปยิงซ้ายหน่อยดิหลังพี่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 พี่กาย
เฮ้ยไม่มีสมาธิยิงเลยว่ะเป็นไรวะ
เอปืนลักกี้สปินคนนี้เสกคนนี้เสกคนนี้เสก
เอาลงเอาเพื่อนละ
ไปเอาเจ๊กดิ
โหลกักศพ
ว้ายพี่พี่หมาฟ้า
ตามมาติดตามมา
ไปไปกู
เพื่อนตายในโรง
มีนีออนมันอยู่นะ นีออนนีออนมันอยู่นะ
ตัวเคก่อน
เข้ามาในโรงพยาบาลหน่อย
ปืนไม่ค่อยโดนเลย
ก่อนรถคันนึงมายิงหน่อยผมจะชุบเพื่อน
ตรงตรงไกลๆเซฟอะทำศพเลยตรงไกลๆเซฟทำศพเลยทำศพฝั่งสุสานนะ ฝั่งสุสานเลย
ผมจะชุบเพื่อนนะ
เฮ้ยชุบกูหน่อยดิ
เพิ่มไปเล่น
สุสานเลยเอ้า
อยู่ข้างโรงพยาบาลนะ
เออทำศพฝั่งสุสาน
ยิงกูตรงที่เบิกรถได้ป่ะเพื่อน
ตาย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 
รถสีส้มอ่ะ
อี พี นะตัวที่ทำศพอ่ะฝั่ง อี พี ให้แล้วนะ
เฮ้ยเขามีนีออนคันนึงนะพี่เขามีนีออนคันนึง
ศพไปหน่อยเอ้ยมาเอาศพตรงปั๊มไปหน่อยไกลซ้ายมือซ้ายมือ
มาพี่มีตัวมามีตัวมา
ศพมาสุสานนะเอ้ยนีออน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 
สุสานนะวง อี พี อ่ะวง
sorry sorry
นีออน
ขอโทษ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 
เอ้ยมึงมึงอุ้มศพมาหน่อยอุ้มศพมาหน่อย
ขอโทษนะ
ศพฝั่งสุสานนะพี่
เพื่อนด้วยนะเพื่อน
นะอย่านะใจเย็น
เฮ้ยทำศพสุสานนะทำศพฝั่งสุสาน
ขอโทษนะ
มา
เพื่อนมา
พี่เอาคืนหนูเหรอ ฮัลโหล
เล่นดี
ขอโทษนะคุยกันหน่อยกินข้าวยังอ่ะ
เอ้ยใครวะเข้าไป
กินข้าวยัง
กินแล้ว
กินอะไรกินอะไรวันนี้กินอะไร
ทางขึ้นสุสานนะอุ้มมา
กินอะไรวันนี้วันนี้กินอะไรวันนี้
หลังบ้านมาชู
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยกินข้าว
กลับมาเล่นบ้านได้บ้าง
วันนี้กินข้าวไปกี่มื้อกินข้าวไปกี่มื้อคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
ไหมไอไอแท็กแท็กแท็กเทสลาแท็กเทสลาแท็กเทสลาปืนมันแท็กเทสลาหลังบ้าน กลับมาวิ่งกลับมามาตรงปั๊มวิ่งกลับมาตรงกลางเพื่อนศพเยอะมากวิ่งกลับมาวิ่งกลับมากระจายเสียงหน่อยบอกเพื่อนกลับมาเล่นบ้านหน่อยมันจะมันจะรีเร็ว
เล่นบ้านได้กับ
กลับไปเล่นบ้านหน่อยครับเชี่ย
โดนยิงแล้วนะกูมารีเพื่อนข้างในเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงต้องแก้ข้างนอกให้ได้นะ
โดนมันเยอะมากเลย
อินพีโคตรเยอะขว
เฮ้ยบอกบอกเพื่อนวิ่งกลับมาเล่นตรงปั๊มหน่อยวิ่งกลับมาเล่นตรงปั๊ม
ไม่ไม่กิมมึงจะทิ้งศพให้กูทำไมกิมมึงไม่
วิ่งกลับมาเนี่ยคนนี้เสกกับมันเนี่ยคนรถรถปืน
เฮ้ยมองไปตรงไหนก็มีแต่สีส้ม
กลับกลับมาเฮ้ยตรงตรงโรงพยาบาลมึงวิ่งออกมาตรงปั๊มเล่นตรงปั๊มได้ไหมฮัลโหล
ตรงโรงพยาบาลรู้มือหน่อยตรงโรงพยาบาลรู้มือหน่อยตรงโรงพยาบาลรู้มือหน่อยต่อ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 ไอ้เหี้ยนั่นกดวอลหลบกูไอ้ควาย
พี่พี่ยิงหน่อยกลางไฟยิงหน่อย
มันจะทะลุไปแล้วเร็วรีบมา อีโม
เพื่อนเลยยิงให้ เย็น
เฮ้ยไอ้หนวดไอ้หนวดไอ้หนวดหนวดหนวดแตกหนวดแตก
ที่บ้านมีมัน
เร็ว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 
คุยกันนะคุยกันนะ
ฟังเลยกลับไปเล่นบ้านเนี่ย
แล้วมาแล้วมันมามันมาเต็มเลยนะ
สวยสวยมันทะลุมาแล้วมันทะลุมาแล้วเฮ้ยเร็วเร็วไอ้เหี้ย
เฮียฝูงซอมบี้มา
ถือปืนยิงเด็ก
มาเราติดเลยเล่นศพออกมาเล่นศพ
กูเบรกอยู่
ไม่ต้อง
หลังโรงพยาบาล
ศพมาศพมา
คนเดียวมาหลังโรงพยาบาลคนเดียวพี่ม้าพี่ม้าวิ่งตรงยาวพี่ม้าหลัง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 โรงพยาบาลหลังโรงพยาบาล
เยอะนะ จุ่มเยอะนะจุ่มเยอะนะ
จุ่มเยอะ
ไอ้มีรถสีชมพู
ซ้ำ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 
ใครยิงมันอ่ะ
สวย
กินอะไรยังวันนี้สรุปกินอะไรยังอ่ะกินอะไรยังอ่ะ
เล่นศพ
เฮ้ยมันมันปิดตัวชุบ
โยกศพถอยมาอีกเอาศพถอยมาอีกมาศพถอยมาโยกศพถอยมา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 เดี๋ยวกลางกลาง
ปล่อยมันเลยวิ่งวิ่งมา
ปิดตัวชุบดิบอลบูบอลบูแทงยาวแทงยาวอีกรอบนึงสวย
อีกวงหนึ่งนะ
เนี่ยแล้ว
อุ้มขึ้นมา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 อีกอุ้มขึ้นมาอีก
ศพอุ้มศพหน่อยพี่อุ้มศพหน่อย
เปลี่ยนปืนหน่อยเปลี่ยนปืน
ไวกว่านี้
เปลี่ยนปืนด้วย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 
ถือศพได้แล้วเพื่อนถือศพได้แล้ว
ตัวเองข้างหลังอ่ะ
จุบข้างในไปไปไปในโรงพยาบาลตรงนี้
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ทำไมตุ่มอยู่แล้วน่ะ
ก่อนไอ้เซฟเซฟตายเซฟตาย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ตรงนี้ตายเยอะ
ใจเย็นใจเย็น
ตรงไอ้บ๊อบมีศพนึงนะมาถือไปหน่อยไอ้มุม
เยอะเลยเยอะเลยมากูตีว่าตายเยอะมาก
ไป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 ถือศพเลยถือศพเลยถือศพถือศพเลย
เคลียร์นะข้างหลังเคลียร์
ตรงลานจะเกิดอะไรแล้ว
ลานจอดรถมีเยอะนะไอ้ตรงที่เบิกรถอะมาไปไหน
ผมไปเอาเท
มีฮาคีนะกูมีฮาคีนะแต่เร็วหน่อยก็ดี
ไปหาซ่อมรถเลย
ไปเอารถเลยก็ได้เพื่อน
เชเน่
ก็เล่นกันได้นี่หว่าไอ้เหี้ยไม่พูดหรอ
ซ่อมซ่อมรถเร็ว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 ไอ้แก๊งเรามันต้องกระตุ้นด้วยคำด่าไอ้เหี้ย
ขอหาตัวจี๊ดนะขอหาตัวจี๊ดวงไฟขอหาตัวจี๊ดวงไฟหน่อยนะ
เยอะเยอะกว่าเรา
ให้ไวเลยให้ไวเลย
ขับรถขึ้นมาบน อี เอ็ม พี นะเพื่อน
กูหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
อยู่ข้างบน
มันเอาผมไปหมด
มันชอบกัดไกล
นี่ยังไม่ได้ถือมึงก็ขับขับไปนะขับรถขึ้นไปตรงศพ
อะไรเนี่ย
กูจะร้องไห้กูนอนอยู่ในพวกพี่พี่กำโมขับรถหากูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถกูหาย
เฮ้ยใครไม่มีศพเลยเบคเบคมึงไปตรงสุสานดิเบคไปตรงสุสานดิเบค
มาตรงเดี๋ยวประมาณนี้
ปิ้งอยู่ไหนพี่เป้ง
ไอ้ไอ้ไปสุสานดิ
แต่ว่าไอ้รออยู่ไหน
โอ้ยจบวันนี้จะได้พัก
ถือไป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 ไอ้มีศพกูจะเดินพูดชื่อนะไอ้สัตว์
เยอะเยอะเยอะ
ไหนวะศพอ่ะ
ใครมีหอกบ้างวะเพื่อน
เพื่อนกูไม่มี
มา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 อยู่ไหน
ไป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 
วงวงวงบนวงบนไอ้ไอ้ฟาน
เข้ากันไวเชียวนะไอ้เหี้ยพอปรับตังค์เนี่ยไอ้เหี้ย
เออไอ้ควายไฟแรกสิบห้าคน
สะดุ้งตื่นเลยว่ะไอ้เหี้ย
ควยสัตว์ลูกกะหรี่
กีฬาไหนนั่นนะเด็ก
ใครเอาใครเอาใครเอาห่อใครเอาห่อ
อดแดกกูนั่งอยู่
ฟานอยู่ไหนฟาน
มามากูไปด้วยดิรถแรงอ่ะ
เลขเลข
ใครใครไม่มีห่อบ้างมาห่อดิกูดิ
ผมไม่มี
เธอมีห่อยัง
มีกู
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เดียว
หายว่ะ
พี่เก้าอยู่ไหนพี่เก้า
ไม่มีห่อให้ยายบ้าง
เร็ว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 ตำรวจมาอีกเร็วเร็วเร็ว
เยอะมาก
เดี๋ยวไอ้หลวดมาอีกเร็วๆทำอะไรก็รีบทำ
ไม่ขับมารวมกันตรง เอ็ม พี วะมัน
ไม่ไม่มันห่างกันศพคนมันห่างกันเป็นสิบเลยมันอย่างงี้ละมันน่าจะเหลือ
จะห่อแล้วบอก
พร้อมยังพร้อมยัง
จะห่อแล้วบอก
พร้อมนะพร้อมนะ
พี่ลุงดูศพอ่ะ
ฮัลโหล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 
ถือถือศพ
ไม่ถือศพอีกวะถือว่า
เก้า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 มานี่เก้ามานี่
ไหนไหน
แต่เพื่อนไปด้วยดิ
แม่แม่
ห่อใครมีห่อให้เพื่อนบ้าง
วันหนึ่งวันหนึ่งไอ้ไอ้ก็ไม่มีห่อรถมันหาย
มีกูมีกูมี
ไอ้เมเจอร์ก็ไม่มี
เขียนไปดิ
ที่แล้วกูแจกหมดแล้วนะทำไมพวกมึงยังไม่มีห่อกันอีกวะ
รถผมหายสร้างหน่อยดิสร้างหน่อยดิ
โหลโหลโหล
เร็วเร็วเร็วยังไม่พร้อมปะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพี่พร้อม
แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เอาดิหนึ่งสองสาม
โมอยู่ไหนพี่
ไอ้กลาง
โหลวันนี้กินข้าวยังอ่ะ
น้ำในน้ำในน้ำใน
เฮ้ยกูนับไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ห่อให้มาหยิบศพเดี๋ยวพี่ห่อ
ห่อเลยห่อเลยห่อ
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปเลยไปเลยมามาพี่ห่อให้
นับเวลานับเวลา
อ๋อสี่เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด